สวัสดีครับ ผมช่างเอกซ่อมจอซ่อมมือถือพิษณุโลกนะครับ จะมีเคส อาการเสียของ AirPods รุ่น สอง กับรุ่น Pro ตอนนี้ที่เข้ามาค่อนข้าง เยอะนะครับ แล้วก็ถามกันเยอะว่าเปลี่ยนแบตหายไหม แล้วก็ส่งมาบางครั้งเราก็ไม่ได้เช็ค เราเปลี่ยนแบตไปเลย ผลปรากฏว่าไม่หายนะครับ แล้วก็หลายเคสแล้วก็คือ ส่วนมากเป็นที่แบตแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับอาการไฟส้มนะครับ อาการไฟส้มเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นตัวโปรก่อน ขอโทษนะครับ ผมมือเดียว สักครู่นะครับ อ่ะ ตัวโปร สมมติว่าหูข้างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปข้างเดียวนะครับ สมมติว่าเรามีปัญหาข้างไหน หรือ AirPods เราทำงานรวน แนะนำวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ใส่หูข้างเดียวก่อน แล้วก็ลองกด รีเซ็ต ดู เนี่ยครับ รีเซ็ต คือปุ่มข้างหลังนะครับ เราก็กดแช่ไว้เลย ถ้าไฟขาวกระพริบแบบนี้นะครับ หูข้างนี้ปกติครับ อ่ะ มาดูหูที่ไม่ปกติกัน นี่คือหูไม่ปกตินะครับ พอใส่เข้าไปจะขึ้นไฟเขียวอย่างเดียว กดรีเซ็ตก็ไม่ได้ มองไม่เห็นหู นี่ครับ พอเราใส่ปิดกล่องอยู่จะขึ้นสถานะชาร์จ แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้ชาร์จนะครับ เนี่ยพอกดรีเซ็ตปุ๊บ จะกลายเป็นไฟส้มกระพริบเลย ถ้าไฟส้มกระพริบแสดงว่าหูไม่บูตนะครับ หูช็อต แต่ถ้าไม่ชาร์จส่วนมากจะเป็นสีเขียวกระพริบสลับ นะครับ ที่ผมเจอมาคือการดูเบื้องต้น แต่ถ้าเป็นส้มแบบนี้คือหูมีปัญหานะครับ อาการนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนแบตหาย นอกนั้นไม่หายนะครับ เป็นที่เมนบอร์ด อ่า พอเราหูออก นะครับ แล้วเวลาเราใส่ไปพร้อมกัน เขาก็จะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือเราใส่พร้อมกันนะครับ สถานะมันจะเหมือน ปกติ แต่มันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ สลับไปมา กดรีเซ็ตล่ะ รีเซ็ตไม่ได้ครับ รีเซ็ตไม่ได้เพราะว่าตัวหูเนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นอีกข้างหนึ่งนะครับ ว่า สถานะปกติไหม อาการนี้เปลี่ยนแบตไม่หายนะครับ เป็นที่เมนบอร์ดนะครับ มาดู gen อีกรุ่นหนึ่งคือ gen สองนะครับ ข้างนี้นะครับใส่เข้าไป เห็นไหมครับ สถานะขึ้นชาร์จไฟเขียวนะครับ ไม่กระพริบนะ ต้องแยกให้ออกกระพริบไม่กระพริบนะครับ กดรีเซ็ตข้างหลัง ปล่อยมือ ปล่อยนิ้วนะครับ ปล่อยละ เป็น เป็นไฟขาวกระพริบ เนี่ยหูข้างนี้ปกตินะครับ อาศัยอีกข้างหนึ่งไป ขึ้นเป็นไฟส้มแล้วครับ กระพริบรัวเลย กดรีเซ็ตได้ไหม ไม่ได้นะครับ กดยังไงก็ไม่ได้ ถ้าเรายกหูนี้ออกเราก็จะเห็นชัดเลยว่าหูข้างนี้ช็อตนะครับ อาการนี้เปลี่ยนแบตไม่หายนะครับ หายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เอง จะเป็นมากกับ gen สองนะครับ เท่าที่เจอมา ส่วนมากเลยจะเป็นข้างขวา ข้างซ้ายก็มีครับ แต่น้อย นี่นะครับ ใส่ข้าง ข้างซ้ายอย่างเดียวเนาะ อีกข้างลอยอยู่ อ่ะ แล้วก็วิธีทำความสะอาดนะครับ อ่า เอาจริงๆเลย ผมว่าน้ำยา ห้าสามศูนย์ เนี่ยดีสุดครับ เพราะว่าระเหยเร็ว แต่ ห้าสามศูนย์ ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับ จุดที่ทำความสะอาดได้ก็ต้องระวังนิดนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมไม่ซ่อมบอร์ดนะครับ เพราะว่าตัวเมนบอร์ดเขาเป็นแบบนี้ครับ เขาเป็น ไอ ซี อยู่บนสายแพรอ่อนๆ อะไหล่ตัวที่เสียผมทราบนะครับ และเคยลองทำแล้ว ไม่สมบูรณ์ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะซ่อมเนี่ย เราต้องเสียปอกไปเลย พอซ่อมเสร็จถึงใส่ปอกใหม่ อันนี้ลูกค้าไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจว่าต้นทุนมีทั้งหมดสองทางละ ซ่อมเปลี่ยนปอก สุดท้ายเรามาเจอแบตเตอรี่ที่บอร์ดช็อตทำให้แบตเตอรี่เสีย ต้องมาเปลี่ยนแบตอีก ปัญหานี้ผมถึงตัดว่าผมขอไม่ซ่อมครับ ถ้าเปลี่ยนแบต เปลี่ยนไมค์ชุดนี้นะครับ ทำได้อยู่ครับ เพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเสียหายเยอะ ไม่ต้องเสียอะไรเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มกับลูกค้าแล้วก็ช่างด้วย สมมุติว่าลูกค้าส่งมาซ่อม ผมซ่อมไม่ได้ ลูกค้าจะเอาคืนสภาพเดิม ผมขาดทุนเรื่องปอกแล้วครับ ต้องใส่ปอกให้ลูกค้าใหม่ ถูกไหมครับ ถ้าผมไปโดนขั้วแบตขาด ผมต้องเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าใหม่ อันนี้ลูกค้าไม่รู้ละ ผมประกอบไปไม่ดี ใช้ปอกแค่ช่วงล่าง ข้างบน <coughs> ลูกค้าโทรมมาก สีเหลืองละ ลูกค้าก็หาผมเปลี่ยนอะไรอีก อ่า เนี่ยครับ คือปัญหาที่ผมไม่ซ่อมฮาร์ดแวร์ของ AirPods นะครับ อ่ะ ส่วนที่เราควรทำความสะอาดนะครับ ที่แอลกอฮอล์ควรใช้ที่ระเหยเยอะไวๆ คือแอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทำความสะอาดได้ก็คือส่วนนี้ อ่าจะมีนะครับก็เป็นส่วนตะแกรงส่วนรูตรงนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาดได้นะครับ แต่ส่วนไมค์นะครับ ไมค์ตรงจุดนี้นะครับ ไม่ควรใช้แอลกอฮอล์นะครับ เพราะแอลกอฮอล์จะทำให้ ตูดมีปัญหานะครับ ตูดพอตูดมีปัญหาไมค์ก็จะไม่ดังนะครับ แล้วก็ส่วน ถ้ามี ห้าสามศูนย์ ใช้ ห้าสามศูนย์ ทั้งตัวได้เลยครับ แต่ ห้าสามศูนย์ ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ ถ้าเราใช้คนเดียว เราไม่ได้เอาไปขายใคร หรือว่าเราทำแค่ดูแลรักษาเขาทุกวัน ผมแนะนำ ห้าสามศูนย์ นะครับ สเปรย์ทำความสะอาด ตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ